ก็ตอนที่ 12แล้วนะครับ ก็ถ้าอ่านก่อนใครก็ไปดูที่เพจบาบายาก้าได้นะครับ หัวออกมาแล้ว ที่แท้มันก็เป็นอย่างที่ข้าคิดเลย โยโฮ แตกไหมจ๊ะ <laughs> นี่ตลกอะไรกัน นี่ไม่ใช่ลาหรอกเหรอ ฮะ นี่มันอสูรระดับเทพ คำอธิบาย ถึงภายนอกอาจจะหน้าตาดูร่างกายนี่นั้น เก็บซ่อนด้วยพลังที่สุดยอดเลย เดี๋ยว ที่กับสัตว์อสูรหญิงงาม มันแตกต่างกันมากแค่นั้น ดูเจ้าสลดขนาดนี้เกรงว่าเจ้าจะไม่มีโอกาสเปลี่ยนมาเป็นหญิงงามแล้วสินะ อาฮูอาฮูอาฮู เจ้าอย่าให้เสี่ยวหุยดูของแบบนั้นอีก นั่นมันไม่มีทางเปลี่ยนเป็นหญิงได้ ช่างไร้เหตุผลสิ้นดี ทำไมจิ้งจอกเก้าหางถึงสามารถเปลี่ยนเป็นหญิงได้ อาฮู เสี่ยวหุยถึงเป็นถึงสัตว์อสูรระดับเทพ แต่ทำไมถึงเป็นลาได้ นี่มันไม่วิทยาศาสตร์เลย เปลี่ยน ดูรี่เถอะ ขอร้องล่ะ เจ้าแหกตาดูให้ดีๆ สวย เสี่ยวหุยเป็นตัวผู้ อ้าว นี่มันจะรังแกกันเกินไปแล้ว สุดท้ายเรื่องที่ข้าจินตนาการเอาไว้ก็ถูกทำลายจนย่อยยับเลย <coughs> ทั้งวันในสมองของ ไอ้มนุษย์คนนี้มันกำลังคิดเรื่องเพ้อเจ้ออะไรอยู่นะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย มีคนร้องขอความช่วยเหลือ หยุดนะ อย่าวิ่ง อย่าหนี วันนี้ข้าจะจับพวกเจ้าให้ได้ ติ้งต่อง ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหลงเฟยที่ได้รับภารกิจช่วยเหลือ ของรางวัลภารกิจ เพิ่มระดับ1ขั้น ได้รับความไว้วางใจจากสาวงามที่ร้องความช่วยเหลือ ข้าให้ตัวเลือกเจ้าแล้วกัน ดูจากสภาพเจ้าแล้ว สาวน้อยผมสั้นพร้อม สาวงามพร้อม สาวโรย ตัน ยังมีอีกเรื่องดีๆแบบนี้ด้วยเหรอ ตัวเลือกสามข้อนี้ไม่เลวเลย ครั้งนี้เจ้าสามารถช่วยได้เพียงคนเดียวเท่านั้น เจ้าจะช่วยใครก็ต้องคิดให้ดีๆ เพราะถึงเวลาแล้วไม่สามารถมาเสียใจภายหลังได้ ไอ้หนู เจ้าจะทำให้ข้าโกรธครั้งนี้ข้าจะทำให้เจ้าตกอยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลย เด็กน้อยเท่านั้นแหละถึงเลือกช่วยคน แน่นอนว่าผู้บรรลุนิติภาวะแล้วต้องช่วยทั้งหมด ตอนที่13 ฮิฮิฮิพวกเจ้าน่ะถูกพิษของข้าเข้าไปแล้ว พลังที่เหลือของพวกเจ้าก็ไม่ถึงหนึ่งส่วน พวกเจ้าไม่มีทางเป็นคู่มือของพวกข้าได้อย่างแน่นอน ข้าขอเตือนพวกเจ้าจงเชื่อฟังข้าซะดีๆ มิฉะนั้นพวกเจ้าจะให้พวกเจ้าได้รับรู้ความน่ากลัวของนิกายโลหิตของข้า นิกายโลหิต ผู้หญิงเหล่านี้เป็นสาวงามของนิกายเทียนเฉา วันนี้พวกเราโชคดีสุดๆไปเลย เทียนเจี้ยเหยียน หลิวรั่วซี เฉียวเทียนเทียน พวกเจ้าอย่า พวกเจ้า พวกเจ้าอย่าได้ฝันไปเลย ถึงแม้ว่าพวกข้าจะตายก็ไม่มีทางปล่อยให้พวกเจ้าได้สมหวัง ศิษย์พี่พูดถูกแล้ว พวกเราไม่มีทางให้พวกเจ้าสมหวังง่ายๆ มันก็แค่ตายเท่านั้น พวกเจ้าคิดว่า พวกเจ้าคิดว่าตายแล้วจะรอดอย่างนั้นเหรอ ถึงตายแล้วพวกข้าก็ยังทำเหมือนเดิม ถ้าตายแล้วจะทำอะไรได้ง่ายขึ้น รีบฆ่าตัวตายซะ พวกข้าจะได้เริ่มสนุกกัน ใช่แล้วใช่แล้ว พวกข้า ใช่แล้ว ถ้าเกิดตายขึ้นมา มันก็จะเป็นเรื่องง่ายให้พวกมันเล่นอะไรกันกับพวกเราก็ได้ ฮิฮิฮิไหนว่าพวกเจ้าไม่อยากตายแล้ว งั้นมามะ งั้นพวกข้าจะไม่เกรงใจแล้วนะ ร้องไห้ หยุดมือซะ ปล่อยผู้หญิงพวกนั้นไปซะ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย มีคนมาช่วยพวกเราแล้ว เป็นพลังที่แข็งแกร่งมากๆเลยคนนี้ ต้องเป็นยอดฝีมือแน่นอน ผิดแล้ว คนคนนี้อยู่แค่จานซื่อระดับสองเอง ขั้นต่ำ พลังต่ำเกินไป เขาไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ของพวกนิกายโลหิตได้อย่างแน่นอน แค่จานซื่อระดับสองคนเดียวมาเล่นตลกอะไรที่นี่ พวกเรา คงดีใจเก้อแล้วล่ะ คนมาหาที่ตายอีกคนแล้ว เจ้าหนู เจ้ากินยาลืมเขย่าขวดหรือเปล่า ถึงได้กล้ามายุ่งวุ่นวายกับ นิกายโลหิตของพวกข้า แค่มดปลวกอยู่ขั้น ซื่อระดับสองยังกล้ามาอวดเก่งต่อหน้าพวกข้าอีกเหรอ เจ้ารนหาที่ตายชัดๆ ข้า จบสิ้นแล้ว เขาต้องตายอย่างแน่นอน ยอดฝีมือของนิกายโลหิตสามคนล้อมด้วย เขาไว้ เขาคงไม่รอดอย่างแน่นอน ดาบมังกรกระบวนท่าที่หนึ่ง มังกรพิโรธเกินกินนภา กระจอกอะ โดนดาบเดียวก็เองนะ ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหลงเฟยที่ได้สังหารลูกศิษย์ของนิกายโลหิต ได้รับค่าประสบการณ์600แต้ม พลังปราณแท้60แต้ม ความบ้าคลั่งเพิ่มบวกหนึ่ง สังหารในดาบเดียว นี่คือพลังของจางซื่อระดับสองจริงหรือ นี่มันเป็นภาพลวงตาใช่ไหม ตายขั้นนี้ ขอบคุณท่านมากที่ช่วยเหลือพวกข้า ข้าขอถาม นามอันยิ่งใหญ่ของท่านหน่อยได้ไหม ได้ ข้าคือหลงเฟย อาฮู้ ว้าว ช่างมีเสน่ห์เช่นนี้ แป๊บเดียวก็หลงเสน่ห์ของคุณชายอย่างข้าแล้วเหรอ ผู้หญิงสามคนนี้ช่างเป็น พวกที่ไร้เดียงสานะ จบไปแล้วครับ ตอนที่14ก็ นะครับก็ไปดูแล้ว ช่างมันเถอะ ข้านี่แหละชอบผู้หญิงใสซื่อบริสุทธิ์แบบนี้ที่สุด แต่ว่ามันเป็นเพียงแค่ผู้หญิงคนเดียวเท่านั้น คุณชายอย่างข้าสามารถทนได้ รีบเข้ามาอ้อมกอดในอ้อมกอดของชายแล้วก็สิ อะไร สาวงามของข้าเหรอ ว้าว เจ้าตัวนี้มันน่ารักมากเลย ดูกับหางของมันสิ น่ารักสุดๆ ให้ข้าอุ้มด้วยสิ ดี เสี่ยวหุ้ย เจ้ามันแค่ทารกเพิ่งเกิด กดสาวงามของข้า สมน้ำหน้า ใครใช้ให้เจ้าเมินภารกิจที่ข้ามอบให้ล่ะ ตอนนี้พวกนางไม่รู้สึกอะไรกับเจ้าเลย เป็นที่ข้ากระจอกเอง คนผู้นั้นมันบอกว่าหลงเฟย แต่จำได้ว่า ผู้นำหลงเฟยนั้นเป็นแค่ขยะ จะแข็งแกร่งได้อย่างไร อย่างไรก็ตามคนคนนั้นได้ช่วยพวกเราไว้มิน่า ใช่ คนเลวเลยนะ แล้วอีกอย่างตอนนี้พวกเรา ถูกพิษ ไร้เรี่ยวแรงเหมือนดั่งไก่ป่วยทำได้เพียงพึ่งพาผู้นั้นเท่านั้น คุณชายหลง พวกข้าคือศิษย์ของนิกายเฉาเทียน ตอนนี้พวกข้าโดนพิษของเจ้าพวกนิกายโลหิตทำให้ไม่สามารถเดินลมปราณได้ ข้าจะไม่อ้อมค้อมแล้วกัน ท่านสามารถไปส่งพวกเราที่เมือง เฮียวโหลได้หรือไม่ ติ้งต่อง ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหลงเฟยที่ได้รับภารกิจระดับบี เนื้อหาภารกิจ ส่งพี่น้องสามคนของนิกายเฉาเทียนไปยังเมือง เหลียวเลีย ฮั่วเหลีย รางวัลภารกิจได้รับ EP 10,000 ได้รับพลัง ลมปราณ 1,000 และได้รับดาบ ไห่หวงระดับปฐพี3เล่ม ขั้น3 1เล่ม แบบนี้ก็ได้รับภารกิจด้วยเลยดีสุดๆไปเลย วางใจเถอะ ข้าผู้นี้จะกลับมาเมืองฮิ่วหลัวเหมือนกัน เจ้าอินทรีทั้งสามคนไม่ใช่สิ คนสวย พวกเจ้าปลอดภัยแล้วถ้าได้รับการคุ้มครองจากข้า หลงเฟย หลงเฟย ตอนนี้เจ้ายังมีปัญญาไปปกป้องคนอื่นอีกงั้นเหรอ ตอนนี้เจ้าควรเป็นห่วงเรื่องของตัวเองว่าจะมีชีวิตรอดไปดีหรือเปล่านะ หลงอ้าวเทียน เป็นอย่างที่คิดเลย เมื่อได้รับภารกิจคุ้มครองแล้วจะมีมอนตัวเล็กๆมาก่อกวน หลงอ้าวเทียนเป็นหลานชายของหลงต้าเหยา เมื่อก่อนมันรังแกข้าตลอด พอตอนนี้วันนี้ข้าจะให้มันชดใช้ คุณชายหลงพวกเขาคือ วางใจเถอะ มันก็แค่กองขยะกลุ่มหนึ่งที่ส่งอีพีมาเท่านั้น ข้าจะจัดการพวกมันเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าหลงเฟย เจ้าก็แค่พวกขยะตัวหนึ่ง คิดไม่ถึงว่าจะกล้ามาบอกจัดการกับพวกข้า ใครให้ความกล้ากับพวกเจ้าในการพูดคำออกมานี่มา เกิดอะไรขึ้น อ้าวหลงเทียน คนที่เจ้าพามามันกากเกินไปนะ มือและเท้าของข้ายังไม่เริ่มแสดงความสามารถออกมาเลยนะ โอ้ เดี๋ยวครับ เมื่อกี้ข้าดูไม่ทันเลยทักษะของเขา ทักษะที่เขาฝึกนั้นคือทักษะอะไรกันแน่ ดูแล้วแข็งแรงกว่าทักษะนิกายเราอีกนะ เจ้า ไอ้ขยะนี่มันแข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจ้าจะทำอะไร หลงอ้าวเทียน ต่อไปถึงตาเจ้าแล้ว รอเดี๋ยวก่อน หลงเฟย ถึงแม้ว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าไปเจอปาฏิหาริย์อะไร แต่เจ้าแค่อาศัยทักษะต่อสู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้น ถ้าเจ้ามีความสามารถจริง อย่าใช้ทักษะต่อสู้มาสู้กับข้าซึ่งหน้าสักรอบสิ ไอ้หลงอ้าวเทียนคนนี้มันน่าท้าเกินไปแล้ว ไม่คิดว่าจะท้าให้หลงเฟยต่อสู้ไม่ใช่ทักษะ ถ้าไม่ใช่ทักษะแล้วก็สู้ไม่ไหวอยู่แล้ว หลงเฟยน่าจะไม่ตอบตกลงนะ เจ้าบอกให้ข้าอย่าใช้ทักษะต่อสู้ งั้นข้าไม่ใช้ รีบออกกระบวนท่าเถอะ คนหนึ่งกล้าขออีกคนหนึ่งกล้าตอบรับ ตอน15นะครับ ถ้าอ่านก่อนใครก็มาดูนี้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าหลงเฟยนี่เป็นสิ่งที่เจ้าพูดเองนะ อย่าเสียใจภายหลังแล้วกัน ก็แค่การเด็กเล่นของแค่นี้เนี่ยนะ ตุ้มคิดไม่ถึงเลยว่าหลงเฟยจะใช้พลังโจมตีกับทักษะของอ้าวเทียนแข็งแกร่งไปแล้ว นี่ยังจางซื่อขั้นสองจริงเหรอ หลงอ้าวเทียน ตอนนี้เจ้ารู้สึกเป็นไง หลงเฟย ข้าดูเจ้าแล้วเพียงแค่สองหมัดข้างนี้เท่านั้นแหละ ถ้ามีความสามารถจริงก็ไม่ต้องใช้มือ พวกเราจะสู้กันอีกครั้ง <laughs> ที่จะยอมก็ตกลง ได้เอาตามที่เจ้าว่าเลย <laughs> ยังมีคนมาตอบตกลงจริงๆหลงเฟยนี่เจ้าหาเรื่องใส่ตัวแล้วนะ ต่อไปจะไม่มีความเกรงใจอีกแล้วนะ เจ้า ไปตายซะ ทักษะการต่อสู้เยอะดีนี่ แต่น่าเสียดายที่ทักษะไม่ชำนาญสักอย่างเลย เท้ามันลื่นเตะตำแหน่ง <laughs> โดนเต็มๆ ช่างเป็นผู้ชายที่น่าพิจารณายิ่งนะ มองยังไงก็ถึงความเจ็บปวดแล้ว ไม่มีทางช่วยเหลือแล้ว เอามันออกไปเถอะ คนต่อไป หลงอ้าวเทียน ตอนนี้ยังมีข้ออ้างอะไรอีกไหม จากนี้เจ้าต้องเข้าใจนะว่า เจ้านั้นกากกว่าข้า ไม่ ข้าไม่เชื่อ ทำไมข้าต้องแพ้ให้กับขยะอย่างเจ้า หลงเฟย เจ้าก็เพียงแค่มีมือมีเท้าทักษะวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งกว่าข้าเท่านั้น ถ้ามีความสามารถจริงอย่าใช้ทั้งหมดแล้วมาโจมตีข้าและยอมแพ้ด้วย <laughs> พวกเจ้าสามคนนะหุบปากไปซะ เจ้ากล้าที่จะคำท้าไหม มีดของข้านี้ได้รับอาบยาพิษมากกว่า 9,981 ชนิด เพียงแค่หลงเฟยโดนเข้าไปทีเดียว มันจะถึงตายอย่างแน่นอน หลงเฟย ครั้งนี้เจ้ากับข้าต้องมีสักครั้งที่ต้องตาย หลงเฟยระวังมันใช้กรีซ ไปตายซะ เอา จริง